ลูกค้าได้กล่องถุงมือได้เอาลงจากรถไหมลูกแม่เอามาให้ได้ลงไหม เอามาไว้ลูกค้าลูก
ทุเรียนไหมครับแม่
บอกเขาเลยนะคะ
โลละ 200ครับวันนี้เป็นลูกถ้าเป็นเนื้อล้วนขีดละ59สวัสดี
5 โล 6ให้นะคะ
FC ทุกคนครับ สวัสดีเจ๊อ้อมเลยนะคร
โอ้ยสัวัสดีค่ะ
บมาเลยครับนี
ส่วัสดี FC พี่บ่าวทุกคนด้วยนะคะเพิ่งมาเปิดร้านติดขัดนิดนึงด้วย
เพิ่งมาถึงพร้อมกันเลย
ติดขัดนิดนึงไหมคะก็สั่นๆเมื่อกี้วัยรุ่นมาปาดหน้ากันอยู่ตรงนี้
<laughs> เอามาครับ
ว่าลูกหลงอยู่กับลูกค้า
สักลูกไหมจ๊ะมีนิ่มหน่อยนึง
<laughs>
มีจะมี
อันนี้
แม่ชอบแบบไหนครับ
สวยมากสวยสวยจุก
เจ็ด
สวยสวยทุกลูกครับ
เอา ไม่
แม่กินเนื้อแบบไหน
กลัว นิ่มหน่อย
ไอเพชรเอาเนื้อไหน
อันนิ่มหน่อยนึงอันนิ่มหน่อยนะ
สั่งเลย เออนี่มันได้ครับเดี๋ยว เจ๊อ้อมคัดให้ครับนี่มาดูลูกนี้ครับผม
เอาพอดี เรายังไม่เห็น
วันนี้กิโลกรัมละ200 บาทนะครับ FC มาเลย
โอ้ยสวยมากเลยพี่บ่าวสดๆไม่มีเตรียมนะพี่บ่าวเนาะ
ตัวกล่อง
ครับไม่มีเตรียมเลยครับ
ไม่มีเตรียมไม่มีอะไรสาบานต่อหน้าไฟเลย
มีเยอะด้วยนะครับวันนี้มาเลย
ไม่ใช่ว่า
พร้อมขาย
ไม่ก็ลูกค้าเจ้าบ้านทำไมเห็นพี่บ่าวมาถ่ายมีแต่ลูกสวยๆเนื้อสวยๆเหมือนเตรียมกันมาอะไรเงี้ย
ใช่ไหม โอ้สวยจริงครับ
อันนี้ได้
ไม่ครับ
อันนี้ไม่ได้เตรียมจริงไม่ได้เตรียม
ไหมคะ ลูกนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับ
สักครู่นะคะเดี๋ยวน้องดูให้เนาะน้องดูให้แป๊บเดียวจ้ะ
แป๊บนึงนะครับ
ดูค่ะ
ลูกค้าอยากได้เลือกลูกเอง
โอ
ส้วยๆเหลืองๆเลยครับ
ภาพจริง
หนาด้วยนะ
แวะมาอุดหนุนได้เลยนะครับร้านเจ้อ้อมเปิดแล้วนะครับผมตอนนี้
สวยค่ะ
วันนี้มีเยอะเลยนะครับ หลังจากที่ใครไม่ได้ทานมาหลายวันอ่ะ
ไอ้กำลังจะฝึกบางหน่อยจ้ะ ลูกนั้นได้ไหมนะลูก ได้ละ
ชอบเป็นลูกหรือเป็นเนื้อล้วนก็มีนะผมขีดละ59 บาทเท่านั้นเอง
อ๋อที่อยู่ข้างบนนั้นไปว่ามีเจ้าของแล้วเขาจองแล้วลูกอื่นได้ไหม
<laughs>
ข้างบนนั้นได้ไหมล่ะ
โอ้ดูครับขอบคุณครับ
ดูให้หน่อย
เยอะจัดเลยวันนี้
เอาได้ลูกนั้นได้ไหมหนู ข้างบน
มีเยอะเลยนะครับ
ค่ะ
ชอบลูกนะ อ๋อ พร้อมขายทุกลูกเลยครับวันนี้
ผมขายทุกลูกเลย
แวะมาเลยแวะมาเลย
วันนี้เอาเงินกลับบ้านวันนี้
อันนี้เราแข็งนะคะแข็งไปค่ะ
วันนี้เจ๊อ้อมบอกว่าขายเอาเงินกลับบ้านเอาเงินเข้าบ้านวันนี้ รวยรวยครับ
ยินดีต้อนรับสู่เทศกาลทุเรียนทางภาคใต้พี่บ่าว
อันนี้ได้ไหม
อ๋ออันนี้เป็นทุเรียนภาคใต้แล้วนะค่รับเปิดฤดูกาลใหม่แล้ว
ใช่ใช
ของ ชุมพรถ้ำสิงห์นะครับผมร้านเจ๊อ้อมก็จะขาย ทุกภาคเลยครับโอ้มีแต่ระยองจันทร์แล้วก็ชุมพรครับผม สามภาคนี้ก็ครบปีพอดี วนมาแบบนี้
น้องมาดูลูกนี้ให้หน่อยค่ะ
เอาลูกไหน
ลูกนี้ได้ไหมนิ่มไหม
อ๋อ
จ้า แม่ส่งที่อยู่ให้เขาแล้วลูกส่งตามที่อยู่เลยส่งไป
ลูกนี้นิ่มไหม นี่เหรอคะ
โหลูกนี้ที่ไหนค่ะ
ใช่
ดูแล้ว
เดี๋ยวแม่ค้าคัดให้ก็ได้ครับแม่ ถ้าสุกกำลังกินอ่ะ
เราทำไมจะได้อย่างเขาเนาะ
ใช่มันจะสวยครับ
ฮะ
อะไรนะคะ
เราจะทำได้อย่างเขาไหมเนาะ
ได้ได้ครับได้
ทำได้ทำได้ดูบ่อยๆดูคลิป
ดูบ่อยๆ
<laughs> มันไม่ได้หรอก
บ่อยๆดูคลิปพี่บ่าวบ่อยๆ
ดูคลิปบ่าวนิพนธ์บ่อยๆก็บอกเป็นครับ
ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ได้
มันต้องมือ
<laughs> สวยครับ ขอบคุณครับ
ตรงนั้นจะได้ไหม
ได้ เดี๋ยวให้แม่ค้าคัดให้เลยถ้าเนื้อสุกพอดีทานนะครับผม ถ้าเราไปชี้เองไม่ได้ครับ บางทีมัน
ขอดูอีกทีหนึ่งจ้ะ
ไม่ถูกใจ ต้องให้แม่ค้าดีกว่าแม่ค้ายังชำนาญกว่าเรา
อะไรนะลูกอ๋อ โทรสั่งเขียนว่าร้านถุงอะลูก
ถุ
เอาตาอะไรบอกตาเขาด้วย
งหมดถุงหมด ถุงอะไรนะเจ๊เรียกถุงไฮโซใช่ไหม <laughs> ถุงไฮโซ เจ๊บอกว่าถุงไฮโซ
ใครเป็นคนตั้งให้ก็ไม่รู้
<laughs>
ถุงทรงถุงใสอะไรก็ว่าไปนะพี่บ่าว
มันใสแล้วมันหนา
ได้ ก่อน
โอ้ขอบคุณครับ
ได้เอาลูกนั้น
ขอบคุณลูกค้าด้วย
สวยจริง คุณลูกค้าจัดไปหนึ่งกล่อง เดิม มาก่อนสิทธิ์เลือกก่อนนะผม
ได้
นี่แม่ค้าก็จะมีถุงให้ลูกค้าสวม จิ้มดูแบบนี้ขอความกรุณาลูกค้านะผม ใส่ถุงจิ้มดูได้เลย
ขอตั้งเนื้อเลย
ได้ค่ะได้ลูกค้าขอชั่งเนื้อ
เอาลอง แต่นิ่มแล้วนะ
2 โลครึ่งค่ะ1120จ้ะ
หนูวันนี้ก็ได้ลูก
ได้ไหมเอ่ย
ได้ไหม
ส่งไปให้ลูกค้าหน่อย
มันนิ่มแล้วนะได้แล้วนะ ได้ไหม
เอาให้ถูกใจเรานะครับแม่
แล้วค่ะ
ถุงไฮโซตาดา12คูณ 20
ไม่เอา ได้ไหม ได้ไหม
หนูว่านิ่มแล้วค่ะลูกค้าชอบประมาณนี้ไหม
ครับ
จ้ะ ลูกค้ากดดูเมื่อกี้ได้ไหมนี่ก็สุกแล้วจ้ะ
ได้ไหม
สวยลูกนี้ก็สวยไม่ใหญ่มาก5 ภูจุกๆ4 โล 8ค่ะ
เบาๆเลยเนี่ย
ขายนะไม่ได้โชว์นะพี่บ่าว
วันนี้ ขายพร้อมขายใช่ไหมครับผม
บอก FC ด้วยบอก FC ด้วย
โอ้ด้านหลังมีอยู่ โอ้วันนี้น่าจะ ตันหนึ่งแล้วได้นะครับเนี่ยตันกว่าเลยนะ
โอ้สวยมากเลยลูกค้านู่นน่ะ
นี่
คงจะสวยมาคนขายละมั้ง
แต่โอ้สวยเป็นคนซื้อคนขายก็
คนขายก็สวย คนปอกก็สวยครับ
หน้าเยิ้มหมดแล้วเหงื่อ
คนซื้อก็สวย
ว่าไปเนาะ
ออกแต่เช้าเลย
<laughs>
ชิมสักหน่อยไหม
ไม่เอาไปให้คนแก่
ไม่เอาเนาะ
อ๋อซื้อไปฝากของฝากครับ
ยายต้องชอบแน่ๆเลย
มา2-3 อาทิตย์ไม่ได้ไปนอนเลยสักที
ไม่ได้กินใช่ไหมครับ มาช้านี่หมดนะครับแม่ ร้านเจ้อ้อมก็เปิดประมาณ 10 โมงนะ เดี๋ยวลูกสาวเจ้อ้อมก็มาเปิดรอนะครับผม เจ้อ้อมก็จะออกมา
อ้อมน้อยมาเปิดอ้อมน้อยมาเปิด
นี่ถูกใจ
ออกก็อยากออกได้นะ
ยายต้องชอบแน่ๆเลยเนาะ
ครับ เอาไปเบิร์นเลยครับ <laughs>
ลงไปแล้ว
สำหรับออเดอร์ในแฟนเพจนะ ก็สามารถสั่งเข้ามาได้ใน inbox เลยนะครับ แอดมินรอตอบอยู่นะครับผม
หวานไหมจ๊ะหวานเนาะหวานมากเลย
เข้าไปสั่งในเพจร้าน เจ้อ้อมทุเรียนหมอนทองตลาดนัดเรือบินนะครับผม มีเบอร์โทรศัพท์นะครับ โทรสอบถามได้เลยนะครับ พิมพ์ชื่อที่อยู่ พร้อมเบอร์โทรศัพท์ให้แม่ค้าเช็ค ราคาระยะทางค่าส่งให้นะครับ
เรามันไม่ใช่มันเป็นเพราะมีดหรือเพราะอะไรที่เราขายมาเนี่ยอย่างนี้
โอ้ยเป็นเพราะลูกค้าเป็นเพราะลูกค้าน่ารัก
มีดครับ เป็นเพราะมีดแม่
อืม มีดเนาะจริง
มีดเรามันใช้สารพัดเลยนะครับ
เป็นเพราะมีดนี่แหละ
หั่นหมูหั่นไก่
คนไม่เกี่ยวหรอก
มีดเจ้อ้อมหั่นทุเรียนอย่างเดียว
ๆอืม
โอ้ตัดกระดาษยังไม่ได้เลย
เหรอ
อย่าว่านะ
<laughs> ครับ
คงจะจริงว่าเพราะหลานสาวเขาก็พูดเหมือนกันนะเขาทำอะไรเขาทำตอนที่ขายบอกว่าลูกเขาไปใช้มีดด่าเขาให้นึกถึงคืนเลย
ใช่ไหม
ครับนั่นแหละ
ห้ามใช้
ไม่ได้ไม่ได้
ห้ามใช้ของเขานะครับ
บอกใช้อะไรไม่ได้เลยไอ้ที่ใช้ทำขนมหรือจะไปทำอย่างอื่นไม่ได้
ลูกเล็กก็มีจ้า 3-4 โล
ครับใช่
เพราะทำแล้วมันจะผิดไปเลยมันบอก
ใช่ครับแม่ มัน
นี่ไหนเก็บแพ็คบ้างไหมลูกแพ็คหมดยังแพ็คไม่เนื้อไหนมั่งลูก
แพ็คมีทุกเนื้อเลยเดี๋ยวแพ็คไม่ทันแล้วตอนเนี้ย เดี๋ยวใจเย็นๆครับ
ใจเย็นแพ็คไปเรื่อยๆ
แพ็คไปเรื่อยๆถ้าจะเอาเป็น เนื้อล้วนก็มีนะครับรอแต่รอแป๊บนึง
แล้วแต่
ให้แม่ค้ารอปอกแพ็คให้ก่อน
บอกเขา แม่
วันนี้ก็อีกหนึ่งวันนะครับ
ชอบ
มาอัปเดตใน FC ได้ชมนะครับผม
แต่เขาชอบนิ่ม
กับร้านทุเรียนร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะครับ
เท่าไหร่จ๊ะ ไปลดให้ลูกค้าลดให้ลูกค้า
ลดให้ลดให้ลดได้ครับ <laughs> สวยๆเลยขอบคุณครับนี่
สวยๆ นี
่
ปกติใช่ไหมพี่ พี่มาทุกครั้งก็ปกติใช่ไหมพี่
<laughs> ครับ
สวนถุงดูให้ลูกค้าด้วยนะลูกค้าขี่มอเตอร์ไซค์
ลดได้ลดได้นะครับ
ขอบคุณนะคะ แวะตลอดเลย
ลูกค้าประจำ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับผม
ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะ โอ้
เรียบร้อย
มีเยอะมากเลย1,000ไม่ทอนนี่
<laughs>
เอาอันไหนแพ็คลูกกับแพ็คเลยแพ็คหมดแล้ว
แพ็ครอขาย วันนี้อากาศดีครับผม ลูกค้าทยอยมาเลยทยอยมาเลยครับ
อากาศดีแล้วยามมื้อเช้าอ่ะ
ช่วงบ่ายฮ้อนครับหรือ
รัดหน่วยนี่คืองามจ้ะ
อย่ามืดมาเด้อ
1 2 3 4 5มาเจ๊แพ็คขายหน้าร้านหน่อยแผงหน้าร้านหมดแล้ว
ช่วงบ่าย แพ็คขาย
แพ็คใหม่แพ็คใหม่ไม่มีค้างพี่บ่าว
ครับ หมดก่อนจะหมดก่อน
เอา
แพ็คเนื้อล้วนแพ็คเนื้อล้วน
ขีด59พี่บ่าวใครกินไม่หมดภูหนึ่งสองภูก็ขายนะ
อ๋อแบ่งขายเลย
บางทีแพ็คไว้3ภูลูกค้าขอภูหนึ่งอย่างเงี้ยได้แม่ค้าแบ่งให้ได้
ได้ได้ครับแบ่งได้
เราก็มาแพ็คใหม่ นี่เป็นเนื้อกรอบนอกนุ่มใน
อ๋อครับกรอบนอกนุ่มในพอดีเลยขอบคุณครับ
แพ็คละ2ภู2ภูก็พอแล้วลูก
ของรู้ไหมแม่
อะไรนะคะ
ของรู้ไหม
ไม่ได้ยิน
ใส่ของไหมคะ
แพ็คไว้ให้ลูกค้าขาย59ลูกกินแล้ว59ก็บอกลูกค้าอันนี้กรอบนอกนุ่มในอันนี้สุกพอดีอันนี้อะไรก็ว่าไปนะคะ นะคะเจ๊อ้อม โอ
<laughs> เอาอีก้แล้ว
ย
เอาอีกแล้ว
เจ๊อ้อมจะก๊อปปี้ทุกอย่างก็ไม่ได้นะ
ก๊อปปี้
บางทีเจ๊อ้อมก็โดนด่าฟรีนะไม่ใช่
นี่
<laughs> เรื่องตลกนะ
ครับ
กำลังปอกอยู่ดีๆแม่ลงมาลูกค้าบอกเอ้า ไม่ใช่เจ๊อ้อมเหรอ ลูกสาวบอกถ้าแม่ไม่ลงมาก็ไม่รู้
<laughs> ครับ เห็นไหมบอกแล้วว่า
เหมือนตรงไหนพี่บ่าวเหมือนตรงไหนโอ้ย
เหมือน เหมือนครับเหมือนเลย
จ้ะโอนยัง แยกยอด ขอ ใช่
นี่ไงพี่บ่าวหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ไปเปิดร้านเลย ขายเลย
ครับ นี่
วันนี้ไม่ต้องเคาะยากลูกค้ามาซื้อเคาะเอาแต่ดิบ
พร้อม อ๋อครับ
แยกสุกให้เราเฉยเลยออกมาเราก็เลยได้ออกมาเลย
ครับ อืม
ต้องได้เคาะยากลูกค้าไปขายที่ไหนลูกกาญจนบุรีเหรอ
จ้ะ
กาญจนบุรีเฮ้ยไม่ใช่สมุทรสาคร
อ๋อ
อ้าวของ
กาญจนบุรี
ครับ
พี่การอ่ะ
นั้นคนละคน
สำหรับ พ่อค้าที่จะนำไปขายส่งก็เจ๊อ้อมก็ขายส่งนะครับ
จ้ะ
นะครับสำหรับคลิปนี้ก็แล้วเจอกันใหม่ครับผม
ขายส่งไม่แพงราคาไปต่อได้135 140มาคุยกันก่อนได้นะพี่บ่าว
นี่ ราคาครับได้นะครับผมเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ